วันนี้เราจะมาโมกับดักหนูกันหน่อย เนื่องจากเอาไปดักหนูได้ 2-3 ตัวพังครับ นี่ดูดิ โอ้โหทำมาเก๊มากๆเลย เชื่อมมาหน่อยเดียว เชื่อมไม่อยู่ เนี่ย มีรอยอาร์คอยู่หน่อยเดียว หลุดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเจาะรูดีกว่า อันนี้ก็คือกับดักหนูนะฮะ ซื้อมาประมาณ2 ลูก 150 บาท ลูกละ 75 บาท อ่อนแอบอบบาง ทำมาห่วยแตกมากเลย ทำมาให้มันดีหน่อยก็ไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวเราจะต้องมาโมกันนิดนึง คือการใช้สว่านเจาะรูแล้วก็ใช้น็อตร้อยเอาก็ได้ ที่แรกว่าจะเอาไปเชื่อม แต่ว่า อู่อยู่ไกลขี้เกียจขับรถไป เอาละ อันนี้ก็ยังโอเคอยู่อันนี้ แต่อันนี้ไม่โอเคละ โนเค <laughs> เอาเป็นอันว่าเดี๋ยวเราต้องไป หาสว่านก่อนเนาะ นะ คือเราต้อง ใช้วิธีการเจาะน็อต เอาน็อตร้อยเลยก็ได้นะครับ เราก็หาวิธีแก้แบบง่ายๆ เจาะแล้วน็อตร้อยหนึ่งตัวก็อยู่ละ หรือจะร้อยสองตัวดิ สองตัวจะไม่มีพื้นที่ดิ พื้นที่มันน้อย ตัวเดียวก็อยู่แล้วมั้ง ตัวเดียวก็ได้ เพราะว่ามันมีไอตัวแผงกั้นบังคับอยู่แล้ว มันไม่ไปไหนหรอก โอเค งั้นเดี๋ยวเราหาสว่านก่อน แล้วตอนนี้เราก็หาสว่านเราเจอแล้ว <laughs> เอาไปเก็บไว้อย่างดี สว่าน ตัวนี้ก็ซื้อมาไม่กี่บาทนะฮะ สว่านแล้วก็หินเจียอะไรประมาณเนี้ย อุปกรณ์เหล่านี้ควรที่จะต้องมีไว้นะฮะ หาไว้บ้างก็ดี เพราะว่าบางทีเรา คนที่ เป็นผู้ชายนะครับ ส่วนมากเขาจะชอบซ่อมนู่นซ่อมนี่อะไรไปตามเรื่อง เราก็พูดง่ายๆว่า เราก็หาติดไว้บ้างมันก็ดีนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวเอาใบหินเจียออกเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องเอายางมัดติดไว้ เดี๋ยวมันลืม เดี๋ยวมันหายนะฮะ นี่ก็เป็นที่ขันดอกสว่าน ส่วนกล่องก็ ทิ้ง มันรก แล้วเราก็หาซื้อ พวกดอกสว่านตัวเล็กๆอ่ะ หาซื้อเอามาไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูในลังกุญแจดีว่า ดอกสว่านตัวเล็กๆเรามีไหม ถ้าไม่มีก็โอ้ก็จะเจาะอันนี้ก็ใหญ่เกินไป ดอกมันใหญ่อันนี้2 หุ่นครึ่ง เดี๋ยวเราหาในลังกุญแจเรา ลังกุญแจเราน่าจะมีอยู่ ดอกสว่านเล็กๆจำได้ว่าเคยซื้อมาอยู่ หากุญแจเอาไว้ติดบ้าน หรือว่าติดรถบ้างก็ดีนะ เพราะว่า เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ ติดตั้งนู่นติดตั้งนี่ หรือว่าปรับแต่งรถเราอะไรเงี้ย มันจำเป็น ที่จะต้องใช้มันก็เราจะได้มีใช้ไง เดี๋ยวลองค้นหาดูน่าจะเคยเห็นผ่านตาอยู่ มีหรือเปล่าเอ่ย มี โอ้แต่มันเป็นดอกเจาะปูน จะเจาะได้ไหมเนี่ย ดอกเจาะปูนเนี่ย เจาะไม่เข้าดิ งามเลย โอ้มี ไง โอ้โชคดีไปนี่ไง มีดอกเล็กๆอยู่ดอกหนึ่ง ถ้าเจาะแล้วเดี๋ยวเราฟ้านเอาก็ได้นะ ฟ้านรูเอา คือมันไม่มีดอกที่กำลังดีนะ ก็เอาดอกนี้แหละ แล้วเดี๋ยวก็ฟ้านรูนิดนึง เพื่อจะให้มันใส่น็อตได้ แล้วก็หาน็อตตัวเล็กๆใส่เอา ใส่แล้วก็ขันให้แน่น สว่านนี้ก็ไม่แพง ตัวไม่ถึงพันอ่ะ ไม่กี่ร้อย ซื้อมาไว้นานแล้ว เอาไว้สำหรับขัดรถบ้าง <coughs> ทำนู่นทำนี่บ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราลอง ทำการเจาะกันดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเจาะให้เพื่อนๆได้ดูนะ เราก็ เอา เทียบไว้ให้มันอยู่ตรงที่เดิมนะ แล้วเราก็ทำการเจาะเลย สว่านค่อยๆเจาะไป น่าจะเจาะได้เอารูเดียวดีกว่า เจาะรูเดียวเลยแล้วรูใหญ่ๆหน่อย ไม่แน่ใจว่าน็อตเรามีหรือเปล่า ถ้าน็อตเรามีก็เจาะ2รูก็ได้นะ เดี๋ยวขอดูน็อตก่อนดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ น็อตไม่มีก็เจาะรูเดียวก็ได้ โอเค งั้นเราเจาะรูเดียวดีกว่า จะได้คว้านทีเดียวเลย สว่านไม่ค่อยคมนะ ค่อยๆเจาะนะ โอ้ นี่ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยคมมันไม่คมมาซะเลย ขอรับสว่านก่อนดีกว่า ใช้หินเจียก่อน เอาหินเจียรับสว่านก่อนดีกว่า เราก็ถอดสว่านเอาออกมาก่อนนะ แล้วเราก็ใช้หินเจียในรับ วิธีการรับสว่านนี้ก็ไม่ยากนะ เพียงแต่ว่าเราก็ ทำให้เขาดูเหมือน เป็นสไตล์แบบเดิมเขาแหละแต่ว่าเราต้องให้มันคมกว่าเดิมนะฮะ ผมก็รับไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าก็พอรับได้นะเดี๋ยวจะรับให้ดูนะครับ จากเมื่อกี้เรา เจาะไม่เข้าเลยเดี๋ยวเรารับสว่านก่อนแล้วเราลองเจาะดูใหม่เนาะ เนี่ยก็พูดง่ายๆว่า เรารับให้มันอยู่แนวสไตล์เดิมเขาแหละนะฮะแต่ว่าก็ให้มันคมกว่าเดิมหน่อย วิธีการรับสว่านของผมนะฮะให้ดู ก็โอเคนะเดี๋ยวลองดูนะเรามาเจาะกันใหม่ว่า เราเจาะแล้วมันจะเข้าไหมทีนี้ สำหรับหินเจียในการที่จะจับหินเจียจะใช้หินเจียก็ต้องระวังด้วยนะเพราะว่า มันจะเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าเราจับเขาไม่แน่นนะฮะแล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยต้องระมัดระวังด้วย บางคนเอาลืมปลดปลั๊กนะฮะบางคนดึงปลั๊กออกก่อนแล้วไม่ยอมไป ปิดเครื่องไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะฮะเสียบปลั๊กไป ซัดขาเข้าไปทีเดียวยุ่งเลยนะฮะ เลือดไหลนะ โอเค เดี๋ยวลองดูดิ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะว่าเราจะเจาะเข้าไหม เมื่อกี้เรารับสว่านแล้วนะฮะ โมเขาใหม่หน่อยเพราะว่ามันมาจาก ที่เขาทำมาเนี่ยคือมันไม่ดี อ่ะเรามาเจาะดูใหม่ จับให้ตรงรูเหมือนเดิม ก็สว่านจิ้มเข้าไป ใช้รอบช้าก็ได้นะ รอบไม่ต้องเร็ว โอ้โห เหล็กมันแข็งเอาเรื่องฮะ หรือว่าสว่านเราไม่คม โอ้โห ยังไม่ทะลุเลยอ่ะ นะขอเจาะอันนี้อันก่อนดีกว่า อันนี้เราได้ละ จะเป็นรูอันนี้ ก็เดี๋ยวหาตะปูเกลียว ร้อยเอาก็ได้มั้งง่ายดีไม่ต้องใช้น็อตใหญ่ไม่งั้นมันฟ้านไม่ไหวเพราะว่าเหล็กมันแข็งมากเลย เจาะไม่ไหว ใช้ตะปูร้อยดีกว่า ตะปูเกลียวร้อยเอา โอ้อันนี้เจาะได้เว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราลองหาน็อตใส่ดู น็อตเบอร์ 10ได้ไหมอ่ะ ใหญ่ไป นี่ก็คือถุงน็อต เยอะแยะมากมายเลย เราลองหาดูเนาะ น่าจะมีน็อตเก่าๆบ้างแหละหลงเหลืออยู่บ้าง นี่มีน็อตเยอะ <coughs> โอ้เยอะแยะมากมาย หนีป่ะ เป็นตะปูเกลียวมีไหมเบอร์ 8มีไหม ก็ยังใส่ไม่ได้เบอร์ 8ไม่มีแล้วเราจะเอาอะไรร้อยล่ะ มีแต่เบอร์ 8อย่างเดียว ก็ฟ้านหน่อย ใช้สว่านฟ้านเอาหน่อยนะน่าจะได้ โอเค แล้วก็ เอาสว่านฟ้านเอาหน่อยหนึ่ง ฟันรูนิดนึง เกือบแล้ว นิดนึง โอเคได้แล้ว เฮ้ย เบอร์8เอา แล้วก็ฟัน ตัวปากตัวนี้อีกหน่อยหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ก็จะฟันยากหน่อย พื้นที่มันไม่ถนัดเลยฝาน มันคมมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอ จับฝานดีกว่า โอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอ้ยได้แล้วนี่ได้แล้วได้แล้ว ได้อยู่ โอเค ผ่านใช้ได้ มาทีนี้เราก็ จะมาประกอบกันละ วิธีการประกอบก็ไม่ยาก ประกอบให้มันเหมือนเดิม เอาน็อตตัวนี้แหละใส่เข้าไปเลย จะได้ขันด้านบนได้ใส่จากด้านใน ใส่จากด้านล่างขึ้นมา นี่ ก็ใส่ข้างบนลงไป ขันหน่อย โอเคได้เรื่องเลยใช่ปะนี่แจ๋วเลยครับเห็นไหม ให้ดู แล้วก็โมเขาหน่อย ก็ใช้ได้แล้วไม่ต้องไปเชื่อมเขาก็ได้นะผมว่าใช้น็อตตัวเดียวก็น่าจะอยู่แล้วแหละ แต่จริงถ้าจะให้ดีก็คือจะไม่ให้มันขยับเลยก็คือเจาะ2รูก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้สว่านเรามันไม่มีไง ก็เลยเอานั้นว่าเจาะรูเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ขันให้มันแน่น ก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะน่าจะอยู่แล้ว น่าจะเป็นเบอร์8โอเคเป็นน็อตเบอร์8นะฮะ ก็ให้มันเข้ารูปทรงเดิม ขันให้แน่น โอเค ใช้ได้ละ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ คือสภาพมันนี้ไม่สวยเลยกรง <laughs> ภาพมันเกมมากเลย งั้นเดี๋ยวเราเอาสปริงใส่ก่อนเพราะว่าสปริงมันหลุด สปริงเขาก็อยู่ตรงนี้ คมมากเลยนะ โอ้ ดึงยากเลยฮะ ดึงยากฮะ เดี๋ยวขอเอา ด้านนี้ดีกว่า เกี่ยวด้านล่างขึ้นไป ก็ดึงไปเกี่ยวด้านบน อึ๊บ อึ๊บ เอาละ โอเค นี่ ได้อยู่ แค่นี้หนูก็ไม่น่าจะออกแล้วล่ะ ใส่สปริงสองด้านนะก็จะมีสปริงอยู่สองอัน สปริงเกี่ยวให้ดี โอ้โหเล่นยากง้างยากแพลงกันสปริงแข็ง อึ๊บ อึ๊บโอ้โห โอเค ได้แล้ว นี่ เราโมกันใหม่นิดนึงนะเรามาลองดูดิ มีการดักหนูปุ๊บ อ๋อนี่ตัวนี้เกี่ยวไว้ชุบนี่ ไหนลอง เอา หนูเข้าไปกินเหยื่อดูดิ หนูเข้าไปกินเหยื่อเป็นไง โอ้โห แจ๋วเลยทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ เราก็ทำเอาเองก็ได้นะ อุปกรณ์พวกนี้ก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องมีอุปกรณ์เช่นสว่านแล้วก็ หินเจียมีไว้นะครับ มีไว้ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สวยงามพระราม8เดี๋ยวคืนนี้เราไปดักหนูกันต่อนะนี่ โป๊ะชึงแรงดีด้วยโอเค เยี่ยมครับ